วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเตือนสติ และให้ตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน มิได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรงแต่อย่างใด
ฉันรู้ว่าเธอหัวใจ ฉันรู้ว่าใจเธอยังสั่น
วายเอ้ย
ฉันรู้ว่าเธอไม่ต้องการทำให้เรื่องของเราลงไปแบบนี้ ถึงแม้ว่ามันลำบากใจ เธอก็ต้องไปอยู่ดี
อะไรอ่ะ
เรียบ
รถคันข้างหน้าแม่ง
ที่เธอมีคิดเสียว่า
คันนี้เหรอ ไม่ใช่
ดีกว่าฉัน ที่คิดกังวล
เป็นไรไหมคะ
เป็นไปตาม
เบรกเยอะเขาเบรกเยอะ ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
จะเปลี่ยนเลนแล้ว เบรก
เฮ้ย ขับรถอะไรพี่
ไปได้นะ
จะออกแล้วก็เบรกสักทีบ้าไปแล้ว
บ้า
คือจะออกให้นู่นเลย
ได้ซื้อผักไม่นะ มันได้ซื้อ ผักไม่นี่นะ
ขับรถ
เอ้าคนเดิม
ฮะ
คนเดิมนั่นน่ะ ใช่ปะวะ โอ้ยเกือบแล้วมึง เหรอเหรอ เอาไป โอ้โอ้ไปไปไป หนูก็ขอทางแล้วนะคะพี่ หนูก็ทำอย่างเงี้ยค่ะ ขอทางแล้วค่ะพี่ อุ้ยเก่งเหลือเกินกับผู้หญิง หนูก็ขอทางดีๆแล้วเป็นอะไรอะ เป็นอะไร ทำไมอะ เฮ้ย ขอทางดีๆแล้วก็ขับกักอยู่นั่นแหละ จ้า เก่งกับผู้หญิง แล้วกูทำอะไรอะ กูทำอะไรอะ ไม่ต้องไม่ต้อง เฮ้ยแล้วกูทำอะไรอะ
จะซิ่งดิ
กูทำอะไร กูปาดมึงตรงไหน ไฟเลี้ยวกูก็เปิด ไฟเลี้ยวกูก็เปิด พ่อไม่ได้สอน พ่อไม่ได้สอนเรื่องนิดๆหน่อยๆเรื่องนิดๆหน่อยๆใช้ชีวิตอยู่ในลำบากแล้วแหละ ชอบเลยเอามาอีกดิ อมเอามาเลยเอามาเลย ชอบอมเอามาอีกเอาอีก
เฮ้ย ข้างหน้า เก๋ มีกระจกเลยยุงเข้า แมลงมันเข้า